วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่อันนี้เขาเปิดเครื่องทำความร้อนในรถ อากาศเย็นเย็นมาก เราจะไปห้างจ้ะ พี่แอนดี้ก็จะไปทำงาน โอ้ยไฮไลท์ <laughs> หัวเราะตั้งหน่อยเหอะ มันทำไมไม่ได้แล้วหัวเราะหน่อย พี่แอนดี้ก็จะไปส่งจอยที่ห้าง แล้วจอยจะเดินไปดูของร้านมือสองสักหน่อยทุกคน พี่แอนดี้ก็ไปทำงาน เย็นอากาศเย็นวันเนี้ย ตอนนี้ประมาณ 6 หรือ 7 องศานี่แหละ แต่เมื่อคืนนี้สงสัยจะหนาวอยู่ เพราะว่ามันเป็นแบบ เป็นน้ำค้างอะทุกคน อะไรครับ โอ้เจมส์บอนด์ด้วยนี่คือเจมส์บอนด์นั้นเดียวมันก็นุ่งกางเกงขาสั้นไปทำงานด้วยนะ
Pardon? Shorts, yeah.
<laughs> ชอตเนี่ยทำไมไม่ใส่กางเกงขายาวรองเท้าเสือ
No, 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 no.
No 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 เขาโป้บอกละ
November.
November จริงป่ะ
Where are we going? Seaside!
No seaside อะไรเล่า
Oh, to seaside.
จะไปหาทรายทำไมเล่า รถทรายจะมา
Temporary.
เออ พี่ทรายจะมาจ้ะทุกคน ให้มาเอาแกงเห็ดที่ว่าพี่ทรายไปเก็บมานั่นแหละ เห็ดที่พี่ทรายไปเก็บมาจอยก็มาทำความสะอาดแล้วก็มาแกง พี่ทรายเป็นคนไปเก็บจอยก็แผนกแกงจ้ะทำความสะอาดแล้วแกงนะคะ ก็ให้พี่ทรายเข้ามาเอาวันนี้ เออน่ะ ปิดมั่งเถอะฉันรู้สึก
What are you shouting at?
I know <laughs> we got to turn on อันที่อย่า messing about เขาบอกว่าถ้าเธอตะโกนตะโกนแล้วเนาะเสียงอันนี้มันดังกว่าเสียงจอยนะจอยก็ตะโกนใหญ่เลย เอา แดดออกอยู่แต่หนาว ช่วงเช้าเช้าก็จะประมาณเนี้ยจ้ะทุกคนนักเรียนไปโรงเรียนแล้วก็ รถจะเยอะ เห็นไหมล่ะมันเป็นน้ำไอ้คล้ายๆเป็นหมอกเป็นอะไรอย่างเงี้ย หน้ากระจกรถเนี่ย ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีจ้ะทุกคน ลูกสาวจอยอยู่ในห้างเมื่อกี้คุยกันไม่ได้ถ่ายเขานะทุกคนนะ ไม่ได้ถ่ายเขาเพราะว่า ก็ไม่ค่อยชอบให้ถ่ายไงทุกคนก็ไม่ต้องไปถ่ายเขา แค่ถ่ายรูปส่งไปให้พ่อดูเดี๋ยวจอยเอารูปให้ลงให้ดูนางมาซื้อพวก ตะหลิวทัพพีอย่างเงี้ยแล้วก็อาหารเช้านะคะจอยหาซื้อของเพื่อนๆเขาขายสำหรับฮาโลวีนแล้วเพื่อนๆเนี่ย ตายตาย ฮาโลวีน นี่เดือนนี้ก็จะฮาโลวีนแล้วนะคะทุกคนค่ะ เด้อ อันนี้อาหารเช้าไม่ได้ซื้อไปนะ โดนัทก็ไม่ค่อยกินหรอกเพื่อนๆจอยไม่ค่อยกินของพวกเนี้ย นะเห็นเป็นอย่างงี้ไม่ค่อยกินไง ในห้าง มีมาม่าเกาหลีด้วยจ้ะทุกคนนนข้างบนนู้นเริ่มมาขายละ นะคะ มาเกาหลี จอยซื้อตับไก่ไปเนี่ย มันแช่แข็ง1 ปอนด์นะคะ อันนี้ ไอ้พริกที่แบบว่า พริก oil อะ พริก oil ทุกคน มาม่านะคะ รอพี่สายที่ร้านมือสองทุกคน ให้พี่สายเข้ามาเอาแกงหน่อไม้อย่างที่บอกแหละ จอยก็เลยมาซื้อ brown rice มาเจอลูกสาว ตื่นแต่เช้าดิ <laughs> ตื่นแต่เช้ามาทำงาน มาซื้อเต้าลงตาหลิวแล้วจอยจะเอารูปนาง เอาลงให้ดูนะรูปเฉยๆไม่ได้ถ่ายคลิปเขา นะเพราะว่าถ้าเป็นคลิปเนี่ยนางไม่ค่อยชอบไง จอยก็เลยให้นางดูว่าแม่จัดห้องใหม่แล้วห้องที่เธอเคยนอนไงอู้สวยสวยไงสวยสิ <laughs> เธอไปจัดเลอะเทอะเหมือนเธอได้ไงอ่ะ นี่ไงเขาจัดฮาโลวีนอยู่หน้าประตูทุกคน นะ ชุดฮาโลวีน ไปเข้าไปข้างในกัน ดูเสื้อผ้าจ้ะทุกคน ว่าเสื้อผ้าตัวไหนที่จอยใส่ได้ ไซส์10ใส่ไม่ได้ อันนี้ย่าจอยชอบสไตล์เนี่ยย่าจอยชอบชอบแต่แกมีเยอะละไม่ซื้อให้แกหรอก แกมีเยอะย่าจอย แกทำงานร้านมือสองไงทุกคนมันได้เยอะ แกขนกระเป๋าอย่างเดียวอะนะ
เซลไปเลย
เอามาขายไง ดูสิพี่ซ้ายฮาโลวีน เราใส่ไปขอประตู
เนาะเมลี่เพิ่นสั่งแล้วมันจะเป็นแมว cat ว่าซั่น
ลองตัวสีส้มมาสวยเพื่อนๆนะจอยชอบสีนั้น
New look ดีนะ New look
สไตล์มันบานๆอย่างนั้นไง
อืม
สไตล์อย่างนั้นสีนั่นก็สวยนะ
ใส่แบบโค้งๆอะนะคะใช่มันบ่แบบสไตล์รัด
ใช่ ใช่เพราะมันรัดไม่ได้เสื้อผ้าอย่างเงี้ยมันต้องตรงเนี้ย
อันนี้ก็ M&S Mark Spencer ก็สวย
ของจอยได้ตัวนี้นี่ แจ็คเก็ตนะคะ สวยพี่ ไอ้ว่าจากที่มันไม่ได้เจ็บขนาดนี้ไปหาไอ้หมอ physio มันเอาเหล็ก
เออ บนให้เออกายภาพเออ
เอา เหล็กนะพยายามมัดสัตว์ตั้งแต่สะโพกนะกดเข้าไปแล้วก็หมุนบี้บี้อย่างเงี้ยเธอบอกแทบจะหาย
เออ ก็เฮ็ดให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายไง
ผ่อนคลายบ้าอะไรเจ็บใหญ่กว่าเดิมขากระเพกตื่นนอนก็แทบเดินไม่ได้ทุกคน
อันเห็นบ่เห็นบ่บนไอ้ให้กายภาพให้ใช้ฟัง
บ่นเลยเดี๋ยวบอกว่าที่เธอกายภาพแบบนี้ไม่ได้เรื่องเนี่ยแค่นี้
ฉันเจ็บกว่าเดิมดิ
เจ็บกว่าเดิมเดินไปทำงานนี่แทบจะคลานเลยเนี่ย
อืม
เคล็ดใหญ่เลย
เออ
จากก่อนหน้านั้นน่ะยังเดินคล่องอยู่
เออ
อันนี้เคล็ดใหญ่เลยขาเคล็ดใหญ่เลย
อืม
บี้บี้ตรงจุดอ่ะ
อืม
บี้กดเข้าไปเหล็กพลาสติกอ่ะกดเข้าไปนะบี้บี้มันเหมือนมันไส้เรามากเลย <laughs> บ่นมันนี่ไงแบบล้มตะครุบเมื่อกี้
เออเนี่ยคนนี้นี่โอ้
ให้จอย squat ให้จอย squat
ขนาดพี่เฮ็ดบ่ได้เด้ขนาดเป็นขาดีๆยังสะกดบ่ได้
เออ เขาให้ squat แบบว่าเท่าที่เราย่อๆได้แค่ย่อเออย่อช้าๆอย่างเงี้ยย่อบ่อยๆแล้วให้ยืนกระต่ายขาเดียวแล้วก็ยกส้นเท้าไอ้ขาหักอ่ะ
เท่าที่ทำได้เนาะ อืม
มันก็ลำบากอยู่รถจักรยาน
มันก็มาหลาย
อืม
หมดแล้วบ่
หมดละ
ยังค่อย
มาเกาะกระจกขนาดนี้จะถูกหวยแล้วเนี่ย แน่ๆเลย เนี่ย เกาะจะตามมาต่อยกูดิ
เออใช่แล้ว
ไปนั่นแหละ อันที่ก็นั่งสะใจจอยตอนที่เขากายภาพบำบัดมา
ที่เขานวดนั่นบ่ที่เขาเน้นเน้นนะสิเน้นนะ
เขานวดเอ อ พากันหัวเราะกันกิ๊กกักเขารู้จักกันไงพี่เขาสนิทกันเขาไปวิ่งด้วยกันไงพากันหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักสะใจไงทำได้ทำเห็นเมียเจ็บอ่ะ
เออเออ เออ เออ
กิ๊กกักกิ๊กกักกันนี่ อู้อู้ ว้าวว้าวอยู่นั่นน่ะฮะ
เออ
ในใจไม่ว้าวไม่เวอร์ด้วยนะเจ็บ จอยก็น่านอนกัดฟันไม่อยากให้เขารู้ว่าเราสำออย
อืมอืม
กัดฟัน Are you okay? If you not okay, you can let me know. มันก็ไม่โอเคตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนี่ยก็ว่าอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
<laughs> แต่ว่าเธอจะทำไปก็ทำไปเพราะว่าเราคิดว่าถ้ามันนวดมันจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
เออจะดีขึ้นที่เออ
เออนึกว่านวดไปเรื่อยๆเกร็งไปเรื่อยๆเค้นไปเรื่อยๆอย่างนั้นมันจะทำให้เราไอ้เขาเรียกนะพี่กล้ามเนื้อเราคลายตัว
อืม
เออ
นั่นแหละจุดประสงค์เขา
ที่ไหนได้ แล้วจุดประสงค์ของมันทำงั้นดิแต่พอ
เออมันรู้สึกเจ็บแมันบ่
ไม่พอลุกขึ้นมานี่ ตึงกว่าเก่าอ่ะเดินไม่ได้เลย <laughs> เออตึงเคล็ดกว่าเก่าอีกทีเนี้ยตายละ
อืม
ได้ว่าก็จุดประสงค์ของเธอที่จะทำให้ฉันเดินไม่ได้กว่าเดิมใช่ไหมเนี่ย ตลก มาหาหมอก็จะภาพแพงก็แพงทำให้เราเคล็ดกลับไปอีกตรงเนี้ย
อืม
dangerous นะพี่นะ
อืม
รถอะเพื่อนๆขับตรงแถวนี้น่ากลัว ป่านนี้นะถ้าช่วงนี้นะป่านนี้พวกจอยไปนู่นไปป่าเห็ดกันแล้วนะเนี่ยใบไม้ร่วงอย่างเงี้ย
เออ อืม
ไปป่าเห็ดที่กรีดกรีดกระซ่องคนเล่า
ม่วนแล้วเนาะ
มวนแล้วไปสองสามรอบแล้วทุกคน ทำอาหารไปกินกันด้วย
เออ
<laughs> อาหารเสร็จแล้วครับส่วนใหญ่จะไปวันศุกร์กันไงไม่ต้องรีบอะนะตอนนั้นอะ
อืม
แต่ว่าก็มีคุณย่าเนาะก็ต้องรีบกลับมาธรรมดาทำอาหารเย็นอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน คนถึงบ้านกันแล้วหอบกัน
ได้ของมาหลายดี
หอบของมาลายถึงแล้วนี่ถึงบ้านแล้วเราดูสมบัติด้วยดิ
อืม เอาไปเอาไป
ไม่ได้ซักไม่ใช่อะไรหรอก ซักข้าว
อืม
มามามา
กินแล้วไง
คนนี้มีเลขาส่วนตัว
เออเพื่อนหอบพลุงพลังเลย <laughs> จังมันอหย่างเนี่ย
หนักข้าวนี่แหละข้าวถุงละ
เออไปห่างมาก่อนเฮาอืม
เออ อันนี้ข้าวค่ะข้าวกล้องแบบบ้านเราเลยอ่ะเนี่ย
เข้ากล้อง เออ
นี่ถุงละปอนด์กว่า2 โลเพื่อนๆเอ้ย เดินหิ้วมานี่
อืม
บอกกับพี่ซ้ายอยู่ว่า หนักมาก
หนักข้าวเออเพื่อนนักเขาอะไรจัง
หน้าเข้ากันหนักตับอันนี้ของมอริสันเนี่ยมันไม่เหมือนเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมันไม่เหมือน
มันต่างกันนะ
เออนี่มันเหมือนกับข้าวแบบสีน้ำสีเงี้ยดู เม็ดมันไม่เหมือนกันด้วย นี่
แม่น brown rice อยู่แต่ว่ามันต่างกัน
อันนี้วิตามินดีเนี่ย
อืมอืม
อันนี้มันจะดี อัน
ต่างกันดีดีอืม
ต่างกันพี่เนี่ยอันนี้ดูดิเขาเรียกว่า
อืม
brown rice เนี่ย
อืม
อันนี้ของเทสโก้กับมอริสันจะเป็นอย่างนี้แต่ของเซนติกจะเป็นเหมือนบ้านเราเลย
อืมนัชชอ พี่ไปเยี่ยวเลยนะจอย
น่าชอบ จ้าไปเลย
อืมไปเยี่ยว
ขออนุญาตไปเยี่ยวด้วยเพื่อนๆไปซื้อของอันนี้ของมือสองนะคะที่จอยซื้อมาอันนี้จอยซื้อมาไว้ใส่ตรงในห้องน้ำจอย
เออขออนุญาตไปเยี่ยว
ตกแต่งในห้องน้ำเพราะว่าดอกไม้อันเก่าอ่ะฝุ่นมันเกาะโยนทิ้งไปละ ซื้อตับไก่มาจากห้างแล้วเจอน้องแอนนั่นแหละทุกคน มีตับไก่แช่แข็งนะคะ1 ปอนด์แต่ถ้าไม่แช่แข็งก็จะแพงนะเพื่อนๆนะก็ประมาณเกือบ2 ปอนด์อ่ะ จอยซื้อแช่แข็งมา ซื้อเสื้อตัวนี้มา2 ปอนด์ค่ะทุกคน เดี๋ยวจอยก็จะซักยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แหละจอยอ่านไม่ออกนะ แต่ว่ามันดีไงทุกคน ช่วงหน้าหนาวเงี้ยเพราะว่าข้างนอกเขาจะเป็นอย่างนี้ นะแล้วข้างในมันจะนุ่มมัน โอ้ยใส่ อย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยอย่างเงี้ยใส่ไปทำงานอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเนี่ย นะคะ เพราะว่ามันอุ่นมาก สีมันสวยด้วยทุกคนสีนี้จอยไม่มีไงส่วนใหญ่จอยจะมีสีน้ำเงินดำกับน้ำเงินแต่สีนี้สวยเนาะทุกคนเนาะ เอาไว้ใส่ให้พี่ทรายดูวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ร้อนจะร้อนแล้วเนี่ย ก็จอยก็ได้กางเกงขาสั้นแบบพวกนักวิ่งอ่ะ ไม่งั้นก็ พวกนักเดิน ที่จอยซื้อมาไม่ใช่อะไรนะทุกคนเพราะ จอยอะลงน้ำ ในอ่างที่ว่าพี่แอนดี้ใส่น้ำไว้แล้วมันเย็นๆอ่ะจอยลงทุกวันนะ จอยลงทีละครึ่งตัวช่วงนี้จอยลงครึ่งตัว เพราะว่าจอยยังย่อขายังเยอะไม่ได้จอยก็ลงประมาณ10 นาทีแช่น้ำเย็นๆจัดๆมันช่วยบำบัดเท้าจอยด้วย ตัวละ2 ปอนด์ค่ะนะเดี๋ยวพี่แอนดี้เห็นนะอาจจะแย่งจอยเพราะมันเป็นกางเกงวิ่งทุกคนพวกนักวิ่งตัวละ2 ปอนด์ เราซื้อมาหลายตัวเลย ที่ซื้อมาทำไมซื้อมาหลายตัวเพราะว่าหนึ่งอ่ะ พอเอาลงน้ำอ่ะเพื่อนๆนะมันแห้งไวนะมันเป็นคล้ายๆผ้าล่มอ่ะ นี่ อันนี้มีเดียมหรือพี่แอนดี้เห็นแล้วก็อาจจะเอาของจอยไปใส่ แต่นี้เห็นอะไรของเมียก็จะเอาไปหมดอ่ะ นะคะนี่ ตัวละ2 ปอนด์ นี่กางเกงขาสั้นอย่างเงี้ย ไป ลงน้ำไม่งั้นก็วิ่ง อย่างเงี้ย ตัวละ2 ปอนด์ค่ะ อย่างเงี้ย แล้วมันข้างในมันก็จะมีกางเกงคล้ายๆกางเกงในเห็นไหมทุกตัวนะคะ เนี่ย ใส่ว่ายน้ำได้หมดนะคะ เราซื้อมา1 ตัว1 2 3 4 5 5 ตัว 5 ตัวแล้วก็เสื้อ เสื้อไว้ใส่ยามหน้าหนาวไปทำงานเพื่อนๆนะบางทีโรงเรียนเขาเปิดฮีเตอร์แล้วมันไอ้นี่ มันไม่อุ่นพอก็ต้องใส่เสื้อพวกนี้ แล้วก็ได้เสื้อยืดมาตัวหนึ่งของผู้ชายจอยชอบใส่สไตล์แบบอย่างนี้ นะคะ อย่างเงี้ย จอยชอบใส่ อย่างเงี้ย ซื้อมา แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพวกเกมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ซื้อไอ้นี่มา ไว้ตกแต่งห้องน้ำ นี่ อันนี้เอาไว้ในห้องน้องแอนที่ว่าน้องแอนย้ายออกแล้ว แล้วก็จะเอาไว้ แล้วก็มีซื้อกบเอาไว้ใส่ในตรงห้องน้ำน่ารักดี กบก็คือตาไม่เท่ากันพี่ชาย
ฮะ
จอยซื้อกบแบบตาไม่เท่ากันมา
อะไร
เนี่ย กบแบบตาไม่เท่า
กบ
เอาไว้ห้องน้ำ เออไว้ห้องน้ำ
กบยังก็ตาบ่ทอกันนะ
ตาเลย ยังไงกางเกงพี่ลองดูดิ
อืมนี่บางทีว่าซื้อมาอืม
มันแบบนุ่งว่ายน้ำได้อะไรได้ไงทุกคน
เออ อืม
สวยเดี๋ยวพี่แอนดี้เห็นก็จะเอาของจอยนั่นนะดูแล้ว
เออ
แล้วก็ซื้อผ้าปูที่นอนมาทุกคนเซตหนึ่ง3 ปอนด์ 50จ้ะ ก็จะมีปลอกหมอน สวยนะนี่ ดู เขาซักแล้วหอมเนาะพี่ดูหอมหอม
อืมนี่แบบนี้นะมันจะแห้งเร็วจ้ะแบบนี้อืม
ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยผ้าอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อนที่ชอบอยู่นี่
อืม
อันนี้ผ้าปูที่นอนเขาซักมาใหม่ๆรีดเลยนะนี่ นะคะ นี่ จอยซื้อมา มี
พาดได้หลายตัวเลยตัวนี้
ใช่เขาชอบแพงไง
อืม
เนี่ยเอ้ยมันใหญ่นะพี่ดูดิ มันใหญ่
อะไรผ้าปูบ่เนี่ย
ผ้าปูใหญ่แต่ว่าปลอกหมอนมีสองอันนั่นไง ใหญ่
เออก็ตามใส่สิเขาเขียนคิงมาเป็นบ่คิงมันก็โอเค
จริง หอมเขาซักเรียบร้อยนะอันนี้เพื่อนๆเหมือนว่าไม่ค่อยได้ใช้นะพี่เนาะ
เออ คิงก็คือใหญ่มากๆอะไร
ใหญ่
หอมอยู่
หอม
ก็ใส่น้ำยาอย่างวะ
เนาะหอมหอมเพื่อนๆเขาซักมาหอมเลยเจ้านี้
เออ อืม
มันสวยดีนะพี่นะ
บางคนเขาก็ดูแลดี
บางคนเขาดูแลดีนะไม่ได้แบบ
คนที่ดูแลดีนะอืม
อันนี้ก็ king size ค่ะ
เออตัวนี้ตัวที่เธอว่า king size อันนี้มันอาจจะเป็น double บ่
มัน king
king คือกันบ่
เออ king นี่ไงเขาเขียนนี่
อืม อืม
king size
อืมอืม
double เหรอ ดู DUVENT
duvet king size duvet ก็คือไอ้ อย่างก่อนนะผ้าห่ม
ดูเว
อืม
อาจจะเขาถ้าอ่านก็ดูเวทใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็ สวย
สีสวยอืม
นี่ ชอบสไตล์นี้มันทำให้นอนๆอันนี้ใหญ่มาก
อืม
เผื่อจะเอาห้องจอย
มันผ้าห่มตัวนี้นะเป็นผ้าห่มจอยไม่ใช่ผ้าปูนะดูเวทนะ
ไม่ใช่อันนี้ก็ดูเวไง
เออนั่นแหละหมายถึงว่า
ชอบแบบดูเว เนี่ยทุกคน จอยจะซักสักหน่อย
อืม
ให้มันหอมต้นอันนั้นหอมแล้ว นี่ซักไปเลย
ซักเลย
แล้วก็กางเกง
กางเกงโอเคยังมีแต่ตัวสวยๆนี่กางเกงแบบว่าออกกำลังกายเขาน่ะนะ
วิ่ง
ใส่วิ่ง
ใส่วิ่งใส่อะไรเงี้ยจ้ะทุกคน
สวยอยู่ มันจะแห้งง่ายมากๆเลยนะ
ใช่ดูเสื้อตัวนั้นสวย
เออเสื้อตัวนี้นะอุ่นอุ่นจัด
อันนี้ใส่แค่นี้ก่อนอันนี้ซักอีกรอบ
มันเป็นอย่างเขาเอิ่นข้างในนะไหมหมายถึงเหมือน fur น่ะนะจอยอุ่น
สวยสีสวยด้วยนะพี่นะ
สีก็สวย สีนี้เธอยังไม่เคยมีไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
ส่วนใหญ่จะมีแต่ดำกับน้ำเงินกับอะไรพวกนี้นะ
จำได้อีกจำ detail น้องได้อีกโอ้โหเพื่อนๆ
อันนี้สวย สีสวย
detail น้องได้ด้วย
เธอจะซักเฉพาะอันนั้นก่อนวะเต็มแล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวใส่ให้ดู อันนี้ก็วางข้างล่างให้ซัก นี่วางไว้ตรงนี้ เนี่ยอันเนี้ย อุ่นมากเลย
เอออุ่นโอ้ยสวยจอยสวย
สวย ก็ไม่เรื่องแค่นี้ยี่ห้อดีเลย
สีสีบ่มีถ้าบ่มีอีหลีสีนี่หมายถึงว่าไม่เคยเห็นใส่
ดูยี่ห้อพี่
ต้องใส่แว่นตา
เนี่ย
outdoor ของพวกเฮ็ด outdoor โดยเฉพาะของเขานะ
พี่ลองใส่ดิ
ใส่ได้นี่
ไซส์ใหญ่
โอ้ย
16แต่ลองใส่ดู
ใส่ได้แต่ว่ามันก็สิใหญ่ไงหมายถึงว่าหุ่น
นะ อยากให้ลอง
แต่มันเออมันใหญ่
ให้ลอง
อันนั้นตัวสีเสือน่ะเนี่ยยังใส่เอาไม่ก็เลยไม่เอาตัวที่เป็นเสือ
แต่มันก็ไม่หลงเหลงเท่าเสือนะแต่ดูดีด้วยดิ
อืม
นั่นนะอุ่นนะ
อุ่นอุ่นแห้ง
นั่นแหละ ไว้ใส่ไปไหนก็ได้อย่างเงี้ย
อืม ป้าเธอกับสีห่อนได้เหรอนี่
ร้อนตอนนี้ร้อน
เธอสีห่อนไง
โอเคทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยกับพี่สายด้วยจ้าขอบคุณค่ะบายมองเห็นชาวบ้าน
เออเห็นพี่เจ้า